ทอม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 ครูซนะ
ไม่ใช่นี่
ทอม
<laughs> ทอมครูซไปเจ้าหนู
โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย
เดี๋ยวบินได้ไหมเนี่ยบินได้ไหม
เซนครับ Official
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าลงน่ารักน่าเรียนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมของ Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะและวันนี้ผมได้ทำการชวนเจ้านูบมาเล่นเซิร์ฟของผมนะครับแต่ผมบอกว่าผมว่าไม่ได้เล่นนะเว้ยเดี๋ยวไป AFK แล้วก็เองจะทำอะไรก็ทำไปเลยนะครับทุกคนแต่เขาอะไม่ได้ลงคลิปนานใช่ไหมเขาเลยอยากเข้ามาอัดคลิปด้วยทุกคนดูดิไม่อยู่อีกแล้วทุกคนเนี่ย AFK กันหมดอะใครเข้าเซิร์ฟผมมาคือแบบ AFK ก็บ้าแล้ว AFK ก็บ้าแล้วทุกคนขอแอบก่อนครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแปลงร่างเป็นเจ้าทอมนะผมมาช่วยน้องกันดีกว่าทุกคนก็คือจริงๆอยากแกล้งนะแต่ว่าคือแกล้งไปหลายคลิปแล้วอะช่วงนี้ก็เลยว่าอยากช่วยมากดีกว่านะครับทุกคนเอาล่ะก็เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดไลค์ทอมกันเยอะๆนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมเม้นก็ FC ไมกี้กันด้วยไปรับชมตอนช่วยกันเลย เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ผมได้ว่าจะแอบบินเข้าไปด้านหลังเขาหน่อยแต่ว่าเขาเหมือนเดินแบบเดินไม่หยุดอะเดี๋ยวหายตัวก่อนแล้วกันอ่ะหายตัวก่อนหายตัวไปอยู่ไหนนี่ไงเขาเดินไม่หยุดเลยทุกคนผมแบบเนียนมาด้านหลังไม่ได้เลยอะแล้วตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่งด้วยไงเนี่ยถ้ามีแอบก็แอบตรงนี้ได้ที่หนึ่งอะเดี๋ยวเขาจะ
อ๋อฮอยฮอฮอ โอ้ในที่สุดเราก็ได้มาอยู่หมู่บ้านใหม่สักที
ใช่เหรอ
หลังจากที่หมู่บ้านเก่าของฉันโดนทำลายล้างไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้
<laughs> คือใครที่ยังไม่เคยดูนะครับทุกคนคือเจ้านูบนะผม
ฉันจะกลายมาเป็นเจ้านายใหม่ของหมู่บ้านนี้นะ เข้าใจไหมจอสซี่
โดน ผมทำลายหมู่บ้านไปนะ
เข้าใจครับ
โอ้โหมีการคุยกับ NPC ด้วยฮะโอเค
โอเคมาก โอ้ย
ถือว่าเข้าบทบาทได้ดีเลยนะเค้กนะเนี่ย
มาดูสิเนี่ย ระหว่างเดินทางเรามีอะไรบ้างมีแอปเปิลดอกไม้สองดอก
เข้าบทบาทได้เจ้านูบนี่หว่า ทุกคนเดี๋ยว วันนี้ผมเตรียมเจอรี่เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเสกเจอรี่ใช่ไหมเจอรี่อ่ะมันตีมนุษย์นะเว้ยทุกคนรู้ไหม
อีกสามเล่ม โอ้โหอาหารอีกสอง อุ้ยทุกคนรู้ไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจะเสกให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยเขานะ
ผม ทำปลากระป๋องได้สมกับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นั่นเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้ย
เนี่ยทุกคนดูดิเจอรี่มันเข้าไปตีคนอ่ะ
ดูดิหนูยักษ์เจอรี่เจอรี่นะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยเขา
อุ้ยอุ้ยทำไมนายมาตีฉันทำไมอ่ะนายมาตีฉันทำไมเฮ้ยเฮ้ย
ผมเป็นทอม
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
ฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว
เจอรี่เขาเต็ม มันเต็มบ้านนู้นไปหมดเลยบนหลังคา
ฉันมาช่วยแล้วเจ้านูบแกก็อย่าวิ่งสิว่าเจ้านูบ
โอ้ย ผมจะตายใครก็ได้ช่วยด้วยอุ้ยทอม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 ครูซนะ
นี่ ไม่ใช่นี่
ทอม
<laughs> ทอมครูซ
โอ้ย ทอมอะไรดี
ฉันมาช่วยแกแล้วฮะทำอะไรนะไปกิน
ทอมเฮอร์สัน เฮ้ยสวัสดี
ว่า สวัสดี
สวัสดีนายมีอะไรในหมู่บ้านของฉันเหรอนายอยากได้อะไรฮึ
อยากได้อะไรเหรอ
อุ้ยลืมไปสิในเมื่อนายช่วยชีวิตฉันไว้เนี่ยฉันก็ต้องให้ของตอบแทนนายสินะ
อยากได้ชีส ใจดีจริงๆคนคนนี้อะไรจะให้อะไรฉัน
ฉันให้ปลากระป๋องหนึ่งอันละกัน
โอ้โหปลากระป๋อง
แมวชอบกินปลาดิเอาปลาไปหนึ่งตัวได้
เย้เย้
ดอกไม้เอาไปดมเล่นนะเนี่ยข่าวว่าช่วงนี้อากาศไม่ดีต้องดมดอกไม้ให้ทำให้สดชื่น
โดน เอางี้ผมให้กระทะไป
แล้วนายต้องการอะไรโอ้ยโอ้ย
นี่ให้กระทะไปด้วยเลยป้องกันตัว
นายให้กระทะฉันเหรอเนี่ย
<laughs> ให้กระทะป้องกันตัวไว้
Firing pan ว้าวเช่าเจ้าไปเลย
นี่แกเอานี่ไปด้วยแก
ดูไปมันก็เหมือนหนังกระติกเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่มีรูกลมๆมาอุ้ย
นี่แกเอาเสื้อชีทไปเลยผมบอกเลยเสื้อชีทนี่หนูยิ่งเข้าใกล้เลย
อะไรอะ ชุดชีสเหรอมันคืออะไรอะ อุ้ย thank you very much อุ้ย
โอ้ย
ฉันนี่
ว้าว ชิบหายโอ้ยชิบหายใครวะเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
เกิดใหม่เอาละครับทุกคนผมได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้ขอบใจมากกระทอม
ใจเย็นใจเย็น แกอยู่ไหนเจ้านุแกอันนี้ไปกินก่อน
ฉันว่านะ เฮ้ยกางเกง
เฮ้ยเฮ้ยเจ้านุกินนี่ก่อนกินนี่ก่อนกินเข้าไปก่อน
เฮ้ยเอ้ย อะไรอุ้ย อุ้ยขอบคุณครับอะไรอ่ะ อู้ เจสัน ช่วยฉันด้วยทอม
ใช่ฉันช่วยนายอยู่ฉันช่วยนายอยู่
ฉันจะตาย ช่วยด้วย
นี่ไง
ช่วยด้วย
เย้
โอ้
กระทะก็ฆ่าคนได้แหละวันนี้ผมต้องให้ของเขาก่อนแล้วผมว่าไม่ได้ละ
ย ฉันต้องรีบโอ้ยโอ้โหเอ้ยนายโหดจังเลยเฮ้ยนายยิงฉันไปด้วยประมาณ2 นัดนะเนี่ยไอ้ทอม
นี่ นี่ แกเอาปืนไปเลย
อุ้ย นายให้ปืนฉันเหรอเนี่ยเอา
เอ้ยให้ช่วยหน่อย
ดีจริง
นี่แหละเจ้านูแกแม่งมันช่างแบบโหดร้ายจริงเลย
ๆอย่างแรกเราต้องกำจัดพวกปีศาจในหมู่บ้านทอมนายช่วยฉันการหน่อยสิ
ได้ฉันจะช่วยนายอยู่แล้วเนี่ยโอ้นายได้เก่งฆ่าหนูไว้หน่อยฆ่าหนูไว้หน่อย
อุ้ยอะไรอ่ะ นี่
ฆ่าเองก็ได้เดี๋ยวผมต้องเอาปืนมาแบบเอามายกเหมือนกันว่ะเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยอะไร นี่แน่
นี่เลยปืน rocket ครับผมหรือว่าปืน missile นะผม
โอ้ยในเมื่อตอนเนี้ยฉันได้รับบทเรียนเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ไม่นะ
ระเบิดไปไหนโอ้โหไอแมวหนวดหน้าจิ๋มบ้านฉันพังโลกที่สองอีกแล้วโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากของแกเต็มตัวแล้วนะ
นี่ กระสุน
ทอม
เรียกใช้ว่าทอมครูซนะ <laughs> ทอมธรรมดามันเฉยไปแล้วเรียกใช้ว่าทอมครูซดีกว่า
ฉันว่านะหมู่บ้านเนี่ยต้องได้รับการซ่อมแซมนายว่างั้นไหมทอม
ก็จริงนะ
เฮ้ย ฉันยังไม่ได้บอกให้ซ่อมเลย
ก็ฉันใจดีอ่ะนะอยาก
นายนี่เป็นเจ้าแมวสุดใจดีจริงๆขอบคุณมากเดี๋ยวฉันจะให้
ขอบคุณครับ ให้อะไร อย่าบอกว่าปลากระป๋องนะอ้าวไปไหนอะแกไปไหนเนี่ยเดี๋ยวแกหายไปไหนอะ
เอาเป็นอันนี้ไปเป็นการตอบแทนแล้วกันนะเอ้ย ไม่
อ้าวกลับมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไปไหนอะไปเยี่ยมโลกภายนอกมาเหรอ
โอ้ยเจอรี่ เอ้ยทำไมคราวนี้มาเอากำลังจะบอกว่าทำไมคราวนี้มันไม่ตีช้อน
ฉันกำลังซ่อมบ้านให้นายอยู่นะแบบโอเคทุกคนผมขอถือ
ฉันว่าเราควรซ่อมตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ท็อตด้วยนะครับจะได้สว่างนะครับผม
แล้วก็ ฉันคิดว่านะการที่จะเป็น
และก็ผมต้องมีดาบเอ้ยไม่ใช่มีปืนด้วยอ่ะเมื่อกี้ปืนผมเอาออกไปอีกแล้วอ่ะเอ้ยหรือว่าอ๋อผมให้เขาไปนี่หว่าปืน
ต้องกินปลากระป๋องเพิ่มกำลัง
เฮ้ยฉัน
ดื่มโซนน้ำก่อนโซนน้ำ
อยากกินปลากระป๋องมั่งอ่ะอยากกินมั่งอ่ะ อยากกิน
เป็นปลากระป๋องที่อร่อยจริงๆเอาล่ะมาต่อกันเถอะฉันว่านะ
เฮ้ยขอกินมั่ง ขอกินมั่ง
ในเมื่อฉันจะกลายเป็น
ขอกินมั่ง
คนใหญ่คนโตของหมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยขี้เหนียวอ่ะ ขี้งกกันมันเลยฮะขี้
หลังด้วยเหตุนี้นะนายต้องช่วยให้ฉันกลายเป็นสุดยอดของผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ฉันอยากพิชิตมังกรสักครั้งในชีวิต
พิชิตมังกรได้เลยแค่นี้มันง่ายไป
นายพอช่วยฉันได้ไหม
ได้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 
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเดี๋ยว ถ้าฉัน <laughs> ถ้าฉันจัดการมันได้เอ้ยถ้าฉันจัดการเจ้ามังกรนั้นได้ฉันจะให้นายกลายมาเป็นสมาชิกในหมู่บ้านของ
แล้วทำไมเหรอ ของอะไร
โอ้ยนูบคุงเอง
ได้เลย
ไม่ต้องห่วง
ได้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 ฉันจะทำตามที่นายสั่งแล้วกันนะ
เอาละ โอ้ยทำไมซอมบี้มันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ยเอ้ยทอมนายยืนอย่ายืนอยู่นิ่งๆสิ
คนขอ มันมีเพชรจดหมายเตือน
เฮ้ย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  อือหืออือหือ
แกอยากได้ปืนอะไรไหมอ่ะ
ตกใจเมื่อกี้
แกอยากได้อะไรไหม
นึกว่าหมู่บ้านฉันจะระเบิดอีกครั้งแล้วนะเนี่ยเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดเมื่อกี้ทำหลอนไม่ไหวจริงๆเร็วๆจะทอมฉันอยากที่จะไปใน Ender อะไรนะ Ender World ไม่ใช่โอ้โอ้โอ้โลกของ
แกเดินเข้าไปฉันจะพานายเข้าไปนี่แกเดี๋ยว ปิดแม่ง
เฮ้ยทำไมเสียงดังเลย
แกงั้นแกตามฉันมาเลยแกตามฉันมาเลยค่ะแกอยากไปโลกมังกรนักหนา
ทุบดีกว่า เร็วทอม พาฉันไป โลกมาที่มีมังกรหน่อย
ตามฉันมาสิเฮ้ยตามฉันมา
อยากจะโค่นปีศาจแล้ว
นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
เฮ้ย ซอมบี้มีปืน
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยใช่ทอมมาเปล่า
ไม่ใช่ทอมนั้นนั่นเป็นทอมไหนไม่รู้อ่ะผมทอมครูซเฮ้ย
มันทอมเลยแฮะ อุ้ยโอ้โห18บวกดีไม่คนดูเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะทอมนายไม่ต้องสนใจซอมบี้แล้วจะพาฉันไปหามังกรให้หน่อยเฮ้ยเพชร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 
นี่ทุกคนผมต้องโยนเพชรไปถึงเขาจะตามมา
เมืองรวยแล้วโอ้ยแต่ของไม่ของเต็ม
เฮ้ยโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ คือให้ฉันเดินตามเพชรไปเหรอเก็บไม่ได้อุ้ย ตอนนี้บ้าน
มาครับทุกคน
บ้านเมืองฉันรวยแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อให้อ่านนี่ <laughs> ก็ว่า เข้าห้องนี้เพื่อว้าไปตีมังกร
ใช่แล้วเข้านี้ไปเข้าไปเลย
เฮ้ย นายสร้างไว้ตอนไหนเนี่ย
ฉัน
โอ้โห
แอบสร้างไว้ตั้งนานแล้วนะ
ช่างเป็นประชากรที่รู้ใจของเจ้าจริงเจ้านายจริงๆอะไรเนี่ยมันก็แค่รูสี่ช่องไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ ขอให้นายไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ
ให้ฉันโดดไปเหรอแล้วทำอะไรอะอะไรอะมันคืออะไรเนี่ย
แกใส่ยังอ่ะ
อุ้ยเจ็ตแพ็ค
ใช่แล้ว
โอ้โห แล้วฉันจะออกไงเนี่ยเฮ้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมพาเขาไปอยู่ที่หน้า
โอ้ my
ประตู Ender แล้วนะ
god ผ้าบัง <laughs> ผ้าบังตาอะไรอยู่
นี่ผมมาแล้ว
ยังไง ฉันจะ
ไง
ไปได้เลยสินะทอม
ฉันมาช้าแต่มา
ฉันโดดลงไปเลยได้ไหมเอ้ยโดด
ไม่ตีแม่งเลย
ไม่มีการเตรียมจงเตรียมใจสักหน่อยเหรอ
ไปเจ้าหนู
โอ้ยเฮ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 ้ย
เดี๋ยวบินได้ไหมเนี่ยบินได้ไหม
ตกใจนะเนี่ย
ขอโทษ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 เอาละ
อ๋อนายให้ iPhone 7ฉันมาเพื่อ
เพื่อให้นายฝึกยิงไง
เอาไป ยิง พวกนู้นใช่ไหมแล้วมันก็จะไม่สามารถฟื้นฟูได้เจ้ามังกรนี่แหละ
เอาเลยยิงมันเลย
เยี่ยมจริงๆ
แกฆ่ามังกรไปเลยไม่ต้องยิงละ
โอ้ เออเฮ้ย
ใจดียังมียิงคริสตัลอีกนะ
โอ้ มันมีกบ โดยโปรดเรียกฉันว่าผู้ใหญ่บ้านที่พิชิตมังกร
ผมจะทำยังไงเขาโอเคเดี๋ยวผมจัดการที่พิชิตมังกรของเขาทีเดียวหมดเลยดีกว่าทุกคน
โอ้ปีปิ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ปีปิ๊บปุ๊บปุ๊บ ปิ๊บปิ๊บปุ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 ๊บโดนไม่โดน
ป้อง
ไม่โดน
ป้อง
ปิ๊บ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 
เอาหมดแล้วเหรอโอ้มันยิงหมดเลย
เยี่ยม มันไม่มีหัวใจเหลือแล้วทอม
แกนี่มันเก่งจริงแล้วนะนุ๊กไม่เหลือที่นึง โอเคตอนนี้ไม่มีหัวใจเหลือแล้ว
โอ้ปิ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยลืมล็อก โอ้ปิ๊บปุ๊บปุ๊บมันเอามันล็อกไม่ได้เหรอ
นี่นะ นี่นะนี่นะ
เยอะ
เอาละ
ปิดปุ๊บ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 ปิ้ว
ยิงมัน สวยครับพี่นุ๊กสวยครับ
ตายแล้ว
พี่นุ๊กพี่นี่เก่งจริงๆเลยนะ
มันตายแล้วทอม ในที่สุด
พี่นุ๊กจะได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้ว
คูฟูกู
โอ้ย
เริ่มใหม่แล้ว ในที่สุดฉันก็พิชิตมังกรได้แล้ว
พี่ชินมังกรได้แต่มาตายกับ Enderman
ขอบคุณมากทอม ตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะนี่คือเสื้อของ Hello ทอม Hello เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว่าไง
นี่ไง โอ้ย
มีอะไร
ในเมื่อนายเป็นประชากรของที่นี้แล้วใส่เสื้อนี้ซะเยี่ยมมาก
เฮ้ย นี่ก็เท่ดีนะเนี่ย
ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะให้นายเป็นเลขาเอ้า วิลเลเจอร์เมื่อกี้นายฆ่าทอมเหรอฮะ
คนเดี๋ยวผมจะดึงพี่แกมาที่นี่นะ
อะไรเนี่ย มันของอะไรบ้าง
อ้าว
เออ อะไรเนี่ยแล้วอยู่ดีฉันว้าวมานี่ได้ไงเนี่ย
มันพลังแห่งทอมไง
เฮ้ยโอ้ my god นายพาฉันไปปราสาทเหรอทอม เอออะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
เป็นรูโบเลย
คือหมายความว่าอะไรนายให้ฉันกลายเป็นอาชญากรในการบุกบ้านคนอื่นแล้วก็มาพังบ้านเขาเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่แล้วแต่บ้านเขามีปืนเยอะนะแกไม่สนใจเลยเหรอ
อ๋อนี่มันเป็นรังของ monster ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วมันคือรังของพวกมันไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รวบรวมพลังบอลกินจิบอลกินจิวะเนี่ย
โอ้ย
what the fuck กินจิ
อือหือ
ผมถล่มบ้านเขาเละแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่อยากลอง
นี่นายทำเพราะ ต้องการอะไรหึจะให้ฉันทำอะไรเนี่ยยิงพวกนี้เหรอหรือว่านี่นี่นี่เอ้ยทำไมยิงนายไม่ได้นี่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 
ก็ฉันมันเทพไง
เฮ้ยโอ้ตู้เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊กทุกคนปืนมันบั๊กตูม ไอ้ปืนมันบั๊กเขา โอเคทุกคนผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยว
ตายให้หมดซะคนในหมู่บ้านฉันเป็นผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านแล้วเว้ยในเมื่อฉันเข้ามาก่อนได้แล้วฉันจะไปเป็นนักผจญภัยต่อ
ไปไหนละ
ตายก็ตายด้วยทอม
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด
หมู่บ้าน
subscribe ผมด้วย
ไป
สวัสดี
หมู่บ้าน
ครับอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะก็อย่าลืมไปเม้นพี่แกด้วยนะผมจะไม่เฉลยพี่แกนะ
หมู่บ้านแบบนี้ ต้องโดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
ทุกคนช่วยไปเฉลยให้ผมแทนได้ปะได้ปะทุกคน
ไอ้นู่นด้วยไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยไม่
เดี๋ยว
ใครเนี่ย